กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ กับเมนูยามแลงๆ เมนูลืมสาดลืมเส้น คึดฮอดสาดคึดฮอดเส้นว่าซั่นเถาะไป เมนูนี่อีย่าลาวเคยเฮ็ดสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ไปเริ่มต้นจากแยงไข่มดแดงมา เราก็เดินผ่านเนาะ สวนหอม แต่กี้เขาสิปลูกหอมกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เราก็เห็นต้นหอมกำลังงามๆ เราก็คิดเมนูเอาะซั่นเด้ เอาะกับอ่อมนี่แตกต่างกันเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็อธิบายบ่ถูกว่าแต่ว่าเอาะละกันเนาะครับเนาะ นำไข่มดแดงตำบักพริกใส่จักสองสามหน่วย เพื่อเป็นการให้เพิ่มรสชาติจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องปรุงหยังหลาย ไข่